อืม
ครับก็คืออันนี้จะเป็นการฉีด
ครับ
ที่พื้นผิวอะครับพี่เพราะว่า
เพราะว่า กลิ่นส่วนหนึ่งมันไม่ได้มาจากแค่ว่าตรงนี้อย่างเดียวครับผมพอมันมาปุ๊บมันจะเกาะที่บริเวณพื้นผิวโดยรอบด้วย
อืมฮึ ครับ แต่จริงๆแล้วนี่ไม่มีผลต่อร่างกายถูกไหมมันธรรมชาติ
ไม่มีครับไม่อันตรายครับผม อันนี้มีใบรับรองครับผม
ก็มีบางคนก็รับประทานเหมือนกันนะครับพี่
<laughs>
แต่ก็ เห็นเขาว่ามันมันก็มีเอนไซม์ชนิดเดียวกับที่ร่างกายผลิตนะครับพี่
อ่าฮะ ครับ อืม
แต่ว่าถ้าถ้าทานก็จะมีอีกอันหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ชื่อ
ครับ
ใช่
ฟิตอะครับ
นานไหม
มี
คือ
ครับกว่ามันจะย่อยสลาย
กระบวน
เวลาเราเมาเหล้าอะไรเงี้ยครับก็ให้กินอันนี้
เอ่อถ้า ถ้าการย่อยสลายนี่ต้องใช้เวลาเป็นวันนะครับผม
อย่างที่เราฉีดอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับ
นี่คือ ในส่วนของไขมันนี่ย่อยไหมฮะ
เอ่อถ้า
หรือว่ามันจางไปฮะ
คือถ้าเราใช้ปริมาณแค่นี้นี่ก็คือมันก็ไม่ย่อยครับผมเพราะว่าจากที่ปริมาณไขมันมันยากมันมันเยอะขนาดนี้ครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างตัวแบบถ้าทำความสะอาดแบบในห้องครัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอย่างฮูดข้างบนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ
นะมันปริมาณไขมันมันไม่เยอะ
น้อย
อ่าฉีดปุ๊บแล้วก็เอาแค่ ชงน้ำนะครับปาดดูก็จะรู้เลย
จะกลิ่นดีขึ้นนะเนี่ย
ใช่ครับผมทันทีอะครับผม
ครับ
จริงๆแล้วก็คือว่าที่เราทดสอบมาเนี่ยก็คือพูดง่ายๆก็คือไม่เกินสิบวิอะครับผม
อืม
เพราะว่าของเราเนี่ยจะใช้การทำงานโดยการไปอ่าย่อยสลายกำจัดพวกแบคทีเรียหรือว่าเชื้อโรคที่ทำให้เกิดกลิ่นนะครับ
นี่พวกกลิ่นบุหรี่กลิ่นอะไรคราบอะไรนี่
ได้ได้ครับผม
อืมได้ครับ
ได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับแล้วถ้าฉีดไว้ประมาณนี้มันจะอยู่ได้ประมาณกี่วันกิน
เอ่อถ้าเป็นช่วงแรกๆใช่ไหมครับก็ อย่าง ก็น้อยสุดก็ครึ่งวันนะครับผมแต่ก็คือถ้าช่วงแรกๆเนี่ยก็วันวันละครั้งอะไรเงี้ย
คือมันก็แค่เหมือนกับว่าเฉพาะหน้า
ครับผม
ครับ
ในกรณีที่มีกลิ่น
ใช่
ใช่
แต่หลักๆก็คือต้องเอาไขมันออกไป
ใช่ครับผมเพราะต้นเหตุมันก็อยู่ที่พวกไขมันที่เกิดการหมักหมมอะครับผม
แต่ถ้าคือถ้าพี่บ่มแล้วใช้ระยะหนึ่งอะครับ
ครับ
มันก็จะไม่มีกลิ่นแล้วอะครับแต่นี่คือมันช่วงแรกมีการสะสมไขมันเยอะด้วยครับ
อืม
ก็คืออีกอย่างหนึ่งเวลา ไม่ใช่ว่าไขมันมันมีแค่นี้วันนี้ใช่ไหมครับทุกวันมันก็มีการมาเพิ่มอะครับผม
อืมอืม
อืมตรงนี้
ก็คือหลักๆพอไขมันมันมาครับพี่พวกออกซิเจนก็จะน้อยลงนะครับ
ครับ ครับ
แล้วมันจะเรียกแบคทีเรียไม่ค่อยดีมาเยอะๆครับ ก็เดี๋ยว ฉีดดับกลิ่นกัน
อ่านี่ครับประมาณนี้ครับ